ครับ สวัสดีครับ ผมเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ
พี่เทิดไปญี่ปุ่นมาได้อะไรกลับมาบ้างครับ
ก็ได้หลาย ๆ อย่างเลยครับ ได้การเรียนรู้ที่ดีนะครับ ที่ญี่ปุ่นที่ประเทศที่เอ่อไปฟุตบอลโลกเกือบทุกครั้งนะครับ เราก็ได้ไปดูสโมสรในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ในการเอ่อการ organize การจัดการทีม การเตรียมทีม ดูแนวคิดของโค้ชปรัชญาของทีมหลายๆอย่างมันได้ประโยชน์เยอะแยะมากมายครับ
พี่เทิดจะนำกลับมาใช้กับทีมระยอง เอฟ ซี ยังไงบ้างครับ
เอ่อมันเป็นสิ่งแน่นอนอยู่แล้วครับ อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็จะนำมาใช้แล้วก็นำมาแชร์ให้กับเอ่อผู้เล่นในทีมเราเอ่อหรือแม้กระทั่งสตาฟของเราทุกๆคนนะครับมาช่วยแชร์กันแล้วก็มาช่วยพัฒนาทีมเอ่อระยอง เอฟ ซี ให้มันดีขึ้นครับ
สุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนบอลระยอง เอฟ ซี หน่อยครับ
ก็เรามีแข่งวันเสาร์นี้นะครับ กับนครศรียังไงก็อยากฝากเชิญแฟนบอลเอ่อระยอง เอฟ ซี ทุกๆ คนเลยครับ มาเชียร์กันที่สนามระยอง เอฟ ซี Stadium ในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับเอ่อนักฟุตบอลผมคิดว่าต้องการกำลังใจด้วย ก็อยากให้ทุกๆ คนมาส่งกำลังใจนะครับ มาสู้ด้วยกันแล้วมา fight ด้วยกันมามีสปิริตด้วยกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ